อันนี้เวลาไปซื้อมาม่าจะผ่อตรงไหนตี้วันหมดอายุน่ะ
อ๋อ อันนี้ตี้แม่ซื้อมาตี้เฮาจะไปทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งมันก็ อ่า โอเค เป็นคำถามตี้ดีมากเลยเจ้าแม่ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็บ่ฮู้ว่า เอ๊ะ วันหมดอายุผ่อตรงไหนนะคะ อ่ะ เอาอันนี้ก่อนนะเจ้า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมบ่ได้มาแนะนำสินค้าอะหยังจะใดนะเจ้า เพราะว่าเฮาก็ซื้อมาหลากหลายนะคะ ส่วนวันหมดอายุนั้นเฮาผ่อตรงไหน นี่เลย ผ่อตรงนี้นะคะ ทุกคน เปิ้นๆ ปี้ๆ จะเห็นคำว่า บี บี อี หมายถึงว่าควรจะบริโภคหื้อหมดก่อน เนี่ยตี้เขาระบุไว้ว่า บี บี อี นะเจ้า อันนี้ บี บี อี หนึ่งแปดศูนย์หกสองห้า ก็หมายถึงว่าอันเนี้ยควรจะบริโภคหื้อหมดก่อนวันตี้ สิบแปด มิถุนา สองห้า อ่า สองพันยี่สิบห้า ก็หมายถึงว่าหากวันเนี้ย มาเดี๋ยวเนี้ย เอ่อ วันตี้ สิบสาม นะ อันนี้ต้องกิ๋นหื้อหมดก่อนวันตี้ สิบแปด มิถุนา ปี๋เนี้ย ปี๋ สองห้า ฉะนั้นคือเนี่ยต้องกิ๋นหื้อหมดก่อนนะคะทุกคน อันนี้แหละค่ะทุกคน เวลาคุณไปซื้อผลิตภัณฑ์อะหยังก็ต๋ามนะเจ้า อย่าลืมดูวันหมดอายุตวยนะเจ้า